กลมสวัสดิการในคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทยพวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการกระสือสารต่ออุดมการเป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานกสลไม่เสื่อมคลายกลมสวัสดิการในคุ้มครอง สาะสารรวมจิตรวมใจใช้กฎหมายไม่ลำเอียงที่ทำแน่นอนจะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวร์ผลประโยชน์พักซอดในองค์กรเราไม่มีพันธรรกิจที่เรามีครบถ้วนที่มวลมิตรอารกิจเราสำคัญ การทำงานต้องปลอดภัยสุดเจริดและโปร่งใสยึดหลักกฎหมายคงมันมีเครือข่ายร่วมกันสมานในชันให้งานก้าวไกลกลมสวัสดีดการและคุ้มครอง